สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์ให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ ไปจีบสาวลาวกันนะคะ หนูไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเนาะ เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง แต่ว่าก็เข้าอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้อยากมาลงให้ทุกคนนะ ลาวพัฒนานะคะ รอบที่ผ่านมาก็ได้สองเจ็ดมั้ง แต่ว่าได้ลงคลิปนี้นะ เพราะว่าหนูไม่ได้ลงนะคะ จุดแต่ในกลุ่มอะ วันนั้นได้สามตัวที่ออกแปดเก้าศูนย์ แต่วันนี้ไม่รู้จะยังไงนะ แล้วก็รอบที่ผ่านมาได้สองเจ็ด ได้สอง ได้สองเจ็ด แต่อะ นะวันนี้มา วันนี้มานะคะ มา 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 สามสี่หนึ่งหก หรือว่าสามสี่หกหนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ไปตามใบเลยนะคะ ชอบสี่ไปสี่ ชอบสามไปสาม ชอบหกไปหก ชอบหนึ่งไปหนึ่งได้เลยนะคะ สามก็ สามหกหนูไม่เจาะนะทุกคน <laughs> อยู่ข้างบนนี้นะ เอาไม่สามเก้า นี่นี่อยู่บนนี้แล้วไง หนูก็เลยไม่เจาะ หนูขึ้นข้างบนนะ สี่ก็สี่ศูนย์ แล้วก็สามสี่ก็คือสี่สามเนาะ สี่เจ็ดนะคะ หนึ่ง หนึ่งสี่ตรงนี้นะคะ ทุกคน หนูไม่เจาะให้นะ เจาะหนึ่งเจ็ดไปเลยนะ หกสอง หกนะคะ หกสองอย่าลืมสองเก้าทุกคน หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ หกสอง หกห้า หกเก้านะ สามตัวหนูไม่รู้จะจับอะไรให้นะคะ ซื้อ อ่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวก็คือ นี่นะคะ สี่ห้าสองหนึ่งนี่ก็สำคัญนะทุกคน แต่ว่ามันเยอะไปหนูก็ตัดสินใจเลยไปตามสูตร อ่า เน้นอะไรดีคะ เน้นสองหางเท่านั้นนะทุกคน นี่นะคะ เด่น หนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนั่นเองนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ อ่า นี่เป็นชุดนะ ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลสามสามสี่สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเอ๊ะ หกหกสี่หนึ่งหนึ่ง เน้นเท่านี้พอนะ อ่า นี่เลยนะคะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ หกสองหกห้าหกเก้านะ นี่เลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ